ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมแล้วกับช่องออโต้ไซอีเกมเมอร์นะ ก็วันนี้แล้วก็มาอยู่กันใน map นี้ map ที่มีชื่อว่า Escape Miss Ani-tron Detention นะ เป็น map หนีคุณครูที่เป็นหุ่นยนต์ ว้าว อันนี้ไง นี่อันนี้คือก็จะเป็นคุณครูที่เป็นหุ่นยนต์นะ ว้าว อันนี้คือเราก็มาเกิดที่ล็อบบี้ที่เป็นห้องเรียนนะคุณผู้ชมหวัดดีคุณผู้หญิง โอ้โหซ้อนกันเลย โอเค อันนี้คือภูดึง โอ้ มีน้ำลงมาแต่อย่างนั้นหุ่นยนต์คุณครูก็โดนช็อต จากวันนี้แหละหนีเลยหนีเลย โอเค เอาเวทวัดไฟเป็นไรอ่ะ โอ้ คุณผู้หญิง ผมเริ่มกลัวแล้วล่ะ ไปเราลองตามคุณผู้หญิงไปนี่เผื่อคุณผู้หญิงจะเจอทาง โอ้ยคุณครูคุณครูเดี๋ยวตาย ว้าว เกิดที่ไหนเนี่ย ไม่เจอคุณผู้หญิงด้วย คุณผู้หญิงอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยคุณครูคุณครูคุณครูอยู่นู่น โอ้ว้าว great job ทาง โอเคอ้าวเจอคุณผู้หญิงพอดีเลยสองคน โอเค เจอคุณผู้หญิงคนนึงด้วย เร็วทุกคนจะไปทางไหน ระวังนะเพื่อน ไปเราลองวิ่งตามคุณผู้หญิงไปนะคุณผู้ชม โอ้ สัญลักษณ์ไปทางนี้ โอ้ เจอแล้ว โอเค ทางนี้เข้าช่องลม โอเค ไปตรงไหนต่อ ตรงนี้ ตรงนี้ไปไม่ได้ เราก็มาลงตรงนี้ โอ้ เป็นออบบี้อย่างนี้ กระโดดข้ามไปนะคุณผู้ชม จึ๊บ จึ๊บ โอเค ผ่านได้แล้ว โอ้ มีเลเซอร์ด้วย กระโดดผ่าน โอ๊ย ด้านหลังกระโดดไปชุบ โอ้ ทางเป็นแบบนี้ โอ้เดี๋ยวโอ้ย ทางมันมีทางพังทางมันพังด้วย โอ้ย ไม่ คุณผู้หญิง โอเค จังหวะนี้แหละ ไป โอเค ผ่านละ มาเร็วคุณผู้หญิง เดี๋ยวเรารอด้วย มาเร็ว มาเร็ว โอเค ไม่ อีกนิดเดียว เอาใหม่ มันเกิดใหม่ได้คุณผู้ชมเกิดตรงนี้เนาะ ดีนะ โอเค มาเร็ว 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 โอเค ไปกันต่อเลย ไป โอ้ ไม่ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง ผ่านมาได้ไหม โอ้ไม่ คุณผู้หญิงคนนั้นเขาตายอีกแล้ว คุณผู้หญิงที่เขาใส่เสื้อสีดำอ่ะ นั่นน่ะ คนนั้นอ่ะ มาเร็วคุณผู้หญิง อีก3คน มาเร็ว แล้วทำไมครูเขายืนนิ่งทำไมอะก็มาดิโอเคเนี่ยทางเปิดละ โอเคคุณผู้หญิงเสื้อสีชมพูเข้ามาไม่ได้ละโอเคคุณผู้หญิงเสื้อสีดำโอเคไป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  ปีนตรงนี้ไปนะครับคุณผู้ชมโอ้เป็นใบพัด เดี๋ยว โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ โอเคโอ้ยใบพัดนี้มันเร็วเหมือนกันเนี่ยโอเคผ่านมาได้แล้วคุณผู้หญิงมาเร็ว เขาอยู่ไหนอ่ะ โอเคเขาเกิดใหม่ละ มาเร็วคุณผู้หญิงทางกว้างโอเค ไปกันต่อเลย เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย อุ๊บ นี่มันโรงยิมนี่ ฮะนี่ลูกบอลเอามาทำอันนี้คือลูกบาสเกตบอล ว้าว คุณครูคุณครู อ้อมไปอ้อมไปอ้อมไปคุณครูมาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวคุณผู้หญิงรอด้วย คุณครูคุณครูอย่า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 นะคุณครู โอ้เจอทางละ โอ้ตอนนี้คุณครูไล่หลังมาเลย เอ๊ะโอเครอดมาได้ละ โอ้นี่มันในไทยทางท่อระบายน้ำ โอ้ต้องผ่านลมไปเหรอ โอเคผ่านมาได้แล้ว คุณผู้หญิงมาเร็ว โอเคกระโดดผ่านตรงนี้ เป็นท่อ ไปกระโดดไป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  เดินไปเดินไปเดินตามท่อนะครับคุณผู้ชมนะ โอเคคุณผู้หญิงอีกสองคนที่ อยู่เมื่อกี้ตอนแรกเขาก็ตามมาถึงแล้วโอเคปีนบันไดขึ้นไป Beware the duck ระวังเป็ดอย่างนั้นเหรอ มาเร็วมาเร็ว คุณผู้หญิงคนหนึ่งมา มีใครกล้ากระโดดลงไปไหมอะ คุณผู้หญิงคนนั้นเขาลงไปโอเคงั้นก็ตามกันไปเลย เกาะกลุ่มมาไว้กันเลยดี มันกลัวๆนิดนึง โอเคตามคุณผู้หญิงเสื้อดำไป อุ้ยอุ้ยนั่นไงเป็ดเป็ดเป็ด แต่เป็นเป็ดหุ่นยนต์โอ้ โอ้ยไปทางนี้ท่อตรงนี้เข้าไปเข้าไป โอเค โอเคผ่านมาได้แล้วแล้วก็ปีนบันไดใช่ไหม โอ้โหมีทางแบบนี้ด้วย โอเคขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ละนี่ห้องนี้เปิดได้ไหมอะ ต้องทำยังไงต่อโอ้ เปิดไปเร็วโอเค โอ้เจอเลเซอร์อีกแล้ว ที่นี่ก็มีระบบรักษาความปลอดภัย จึ๊บ จึ๊บกระโดดไป จึ๊บโอเค มาเร็วคุณผู้หญิง โอ้คุณผู้หญิงคนนั้นเขาตาย โอเคแล้วก็ไปทางไหนต่อไปทางนี้ใช่ไหมขึ้นบันได โอเคขึ้นไป โอ้ตรงนี้ มันไปไม่ได้โอเคต้องผ่านกับดักนะ จึ๊บ Art class โอเค ห้องศิลปะ โอ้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  มีขยับด้วยอ่ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ว้า โอ้ไม่คุณผู้หญิงเข้าไปหมดแล้ว โอเค มาตรงนี้ โอ้ไม่ผม หลงทางกับคุณผู้หญิงเขาซะแล้วอ่ะ เคมาที่คาเฟ่เทเรีย โอ้ โรงอาหารโอ้ยเจอ หุ่นยนต์เชฟ เจอหุ่นยนต์เชฟว่ะ ยับโอเคเดินไปทางนี้ สวิม ฮะ โอ้ต้องว่ายไปนะคุณผู้ชม โอ้ไม่ผมเดินแยกทางกับคุณผู้หญิง กลุ่มนั้นไปซะแล้วเพราะว่าผมตาย ตอนที่ด่านเมื่อกี้ ขึ้นมาที่ไหน โอเคมาทางนี้ โอ้ไปทางนี้ไม่ได้โอ้ต้องไปอีกทางลืมไป โอ้ยมันออกยากเหมือนกันเนี่ยประตู Get to the bus โอ้ไม่เจอคุณครูมาดักหน้าอีกแล้ว โอ้ไม่เจอ เป็ด เย่พวกเรา มาที่รถบัสนะ เอาเจอคุณผู้หญิงแล้วคนหนึ่ง ทำไมคุณไม่ยิงตัวทะลุนะ โอเค เย่ โอเคได้ achievement ด้วย winner เย่พวกเราชนะแล้ว เย่ เย่ขอแสดงความยินดีด้วยพวกเรารอดแล้วเย่ โอเคนี่ speed pad ก็มีเว้ยโคตรเร็วโคตรเร็ว jump pad ก็มีด้วยว้าย โอ้โหยังเร็ว นี่มี gravity coil ด้วยเอ้าอันนี้คืออะไรเนี่ย อ้าวผมดันเผลอว้ามาอีกด่านหนึ่ง ก็คงมีเท่านี้นะครับสำหรับ map Escape Ani-tron Detention นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย